บทสวดอธิษฐานก่อนนั่งสมาธิ ข้าพเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาลให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ Buddho dhammo saṅgho, buddho dhammo saṅgho, buddho dhammo saṅgho, buddho, buddho, buddho. บทสวดแผ่เมตตาหลังนั่งสมาธิ Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ